เด็กชายมั่นแก่นแก้วนอกจากจะเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดและมุ่งมั่นในการเรียนรู้แล้ว ยังมีความกตัญญูเป็นเลิศ มีความขยันหมั่นเพียร ไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อย เป็นที่รักของทุกคน จนเมื่อมีอายุได้ 15 ปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่สำนักวัดบ้านคำบง ด้วยความที่สามเณรมั่น มีไหวพริบปฏิภาณและความจำเป็นเลิศ จึงทำให้สามารถเรียนสูตรต่างๆ ในสำนักอาจารย์ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งการสวดมนต์ การท่องจำพระไตรปิฎก ตลอดจนถึงการฝึกสมาธิปฏิบัติธรรม แต่เมื่อบวชได้เพียง 2 ปี สามเณรมั่นก็ต้องลาสิกขาตามคำขอร้องของบิดาที่มีความจำเป็นให้ท่านมาช่วยงานที่บ้าน แต่ในใจของเณรมั่นก็ยังคิดที่จะกลับมาบวชอีก เพราะนอกจากใจจะชอบในการบวชแล้ว ด้วยความรักและกตัญญูต่อยาย จึงทำให้เณรมั่นจำคำสั่งเสียของยายที่ย้ำเสมอว่า เจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายากนัก เสียงนั้นดังก้องอยู่ในใจของเณรมั่นตลอดมา จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2434 ชีวิตของเด็กชายมั่นก็มาถึงจุดสำคัญ เพราะเด็กชายมั่นซึ่งเติบใหญ่จนกลายเป็นหนุ่ม ได้พบกับพระอาจารย์ผู้ทรงคุณ คู่บารมี ผู้ที่จะพาท่านทำให้คำสั่งเสียของยายเป็นผลสำเร็จ และเปิดประตูสู่หนทางแห่งความหลุดพ้นให้กับท่านนั่นเอง นั่นก็คือ หลวงปู่เสากันตะสีโล พระภิกษุสงฆ์ผู้มักน้อย สันโดษ และเป็นอาจารย์วิปัสสนาสายธรรมยุตที่มีชื่อเสียงมาก ได้ธุดงค์มายังกุดเม็กบ้านคำบงพอดี ชาวบ้านได้ทราบข่าว ต่างก็พากันมากราบหลวงปู่เสากัน เด็กชายมั่นซึ่งได้เติบใหญ่จนเป็นหนุ่ม เมื่อได้ทราบว่ามีพระป่าธุดงค์มาใกล้บ้าน จึงสนใจและเดินทางไปด้วย เมื่อได้เห็นปฏิปทากริยามารยาทอันงดงามของหลวงปู่เสา จึงทำให้นายมั่นเกิดศรัทธาเลื่อมใสในองค์หลวงปู่มาก ยิ่งเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงปู่เสาแล้ว ก็ยิ่งทำให้หนุ่มน้อยผู้มีใจใฝ่ในธรรมมาตลอดนั้น ยิ่งเกิดศรัทธาเลื่อมใสขึ้นเป็นทวีคูณ นายมั่นจึงได้กราบขอฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่เสา เพื่อศึกษาพระธรรมและปฏิบัติกรรมฐานทันที เพราะมั่นใจว่านี่คือเส้นทางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นที่ตนกำลังตามหานั่นเอง หลวงปู่เสานั้นดั่งมีญาณหยั่งรู้ว่าในอนาคตนายมั่นแก่นแก้วผู้นี้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุด และยังจะได้ฝึกอบรมลูกศิษย์อีกมากมาย ให้ได้บรรลุธรรมเช่นเดียวกับท่าน และกลายเป็นกองทัพธรรมอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรช่วยเผยแผ่หนทางดับทุกข์ของพระพุทธองค์ให้กับผู้คนทั่วโลก หลวงปู่เสาจึงได้ขอจากโยมพ่อโยมแม่ของนายมั่น เพื่ออนุญาตให้นายมั่นได้กลับมาบวชอีกครั้ง ซึ่งนายคำด้วงและนางจันทร์ก็อนุญาตและอนุโมทนาด้วยความยินดี ในวันที่ 12 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2435 หลวงปู่เสาจึงได้นำนายมั่นเข้ารับการอุปสมบทในคณะธรรมยุต ณ วัดศรีทอง ได้ฉายานามว่า ภูริทัตโต แปลว่า ผู้ให้ปัญญา